ติดกระเป๋าไว้หนอกคนโยมเนาะไปติดต่อธุรกิจการงานเป็นพ่อค้าแม่ขายนักขายออนไลน์
แน่นอน สายมูไม่ควรพลาดมาวัดนี้นะครับสิ่งที่ผู้คนกำลังมากันเยอะแยะเนี่ยเพื่อมาไหว้พระขอพรพระพิฆเนศนะครับแต่การขอพรที่นี่ไม่ธรรมดาเขาจะมีขั้นตอน แจกไว้อย่างนี้นะครับแต่เพื่อความเข้าใจในการลำดับขั้นตอนนะครับเรามีไกด์อาเซนสิงคโปร์
ครับสวัสดีครับ
<laughs> คนสิงคโปร์
ครับผม
แล้วทำไมถึงมาอยู่วัดนี้ได้
ก็สมัยรู้จักพระอาจารย์ที่สิงคโปร์ก่อนครับแล้วก็ตามมาเองแล้วก็
อ๋อ ไปโดนคาถามหานิยมของพระอาจารย์เปล่า
น่าจะนะ
<laughs> ครับก็อาเซนนะครับเป็นศิษย์ใกล้ชิดของพระอาจารย์พยุงศักดิ์นะครับแล้วก็ช่วยเรื่องงานเรื่องอะไรในวัดป่าแดดนี้นะครับและอาเซนจะช่วยอธิบายเนาะ
ครับผมได้ครับครับ
ว่า อะไรมันเป็นยังไงขั้นตอนมันเป็นยังไงแล้วเพราะอะไรทำไมถึงต้องมีขั้นตอนอย่างนี้นะครับเพื่อความขลังขอพรแล้วจะได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีที่แน่ๆเราต้องไปจองชุดไหว้พระพิฆเนศก่อนนะครับมีชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับไป
ได้ แต่ก่อนไปนะเราจะไปไหว้หลวงพ่อตาหวานก่อน
อ๋อต้องไปไหว้ก่อน
ครับ
ก่อนที่จะนี่ใช่ไหม
ตอนนี้เข้ามาเราต้องไปไหว้หลวงพ่อตาหวาน
อ๋อมาถึงต้องไปไหว้หลวงพ่อตาหวานก่อนไปครับนำไปเลย อันนี้เป็นพระประธานของวัดป่าแดด
ครับหลวงพ่อตาหวานครับ
ทำไมถึงชื่อหลวงพ่อตาหวาน
เป็นพระที่สมัยอยู่ที่วัดป่าแดดอยู่ใช่ครับเป็นพระองค์เก่าแต่เป็นปูนเหมือนกันนะครับจะ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ตัวจริงมันจะอยู่ข้างใน
อ๋ออันนี้คือปั้นหุ้มมาใหม่
ครับเดี๋ยว ครับผมพระอาจารย์ก็เลยปั้นขึ้นมาใหม่เพื่อจะได้สร้าง
ครับ อ๋อแต่พระองค์จริงอยู่ข้างใน
ครับผม
ครับขนาดใหญ่ไหมฮะพระองค์จริง
น่าจะประมาณ20ถึง
อ๋อก็เลยตั้งว่าหลวงพ่อตาหวาน
ประมาณ ครับ ครับผม
ตาท่านสวยเนาะอ่ะเราพอไหว้หลวงพ่อตาหวานกันแล้ว
ไปบูชาธัญพืชไหว้พระพิฆเนศครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทำตามขั้นตอนกันต่อไปฐานที่หนึ่งอันนี้เขาเรียก intro
Introduction
อะไรนะ
Introduction
introduction นะครับ
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปถ้ำพญานาคครับที่เขาพระวิหารตามมาครับ
ก็อันดับแรกเราจะต้องมาบูชา
ครับผม
เขาเรียกว่าชุดอะไรนะ
เป็นมันจะมีสองแบบครับชุดบูชาพระพิฆเนศครับ
ครับ ชุด
จะมีแบบชุดธัญพืชถ้าเป็นวันทั่วไปมันจะมีแบบพืชธรรมดา
ชุดธัญพืช
ธัญพืช
ครับผม
แล้วถ้าเกิดเป็นชุดที่วันเสาร์อาทิตย์เนาะจะมีพราหมณ์
คือถ้าวันธรรมดาไม่มีพราหมณ์
ไม่มีครับ
ก็จะเป็นชุดเล็กอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นวันธรรมดาแต่ถ้ามีเสาร์อาทิตย์จะมีพราหมณ์
ใช่ครับ ครับ
มาทำพิธี
ใช่ครับ
นะครับ
เป็นชุดผลไม้แล้วก็มีชุดขนมแล้วก็ชุดบูชาพระพิฆเนศปกติเขามาบูชาพระพิฆเนศ
ครับ
แล้วจะมีเทียนศิวลีให้เราไว้จุด
เทียนศิวลี
ครับ
ก็คือเทียนนี้
เทียนโชคลาภครับ
หลังจากที่เราทำพิธีแล้ว
ครับผม
เราก็จะได้เทียนกลับไปจุด
ใช่ครับ
อันดับแรกเราต้องบูชาก่อน
ครับ
ชุดใหญ่เท่าไหร่ครับ
ชุดใหญ่599 บาทครับ
คือเราทำพิธีแล้วก็เราก็เอาของกลับไปด้วยครับ
เอาผลไม้ไปกินแล้วก็เอาขนมเครื่องเอาไว้บูชาที่พระพิฆเนศก็ได้
ครับชุดเล่นนี้ก็เอากลับ
ชุดเล็กก็ไม่ได้กลับเอาไว้ตรงนี้เลยครับ
อ๋อชุดเล่นไว้ที่นี่เลยอ๋อโอเค
ครับ
ครับ เลขาตังมา1 2 3
5 ชุด
ตังมาพอ
เท่าไหร่พี่
ตังมา
850
ถ้าเป็นชุดใหญ่นะครับจะต้องเขียนชื่อใส่ในเทียนด้วย
ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อตาหวานก่อนนะคุณโยมเนาะหลังจากนั้นค่อยมาที่ซุ้มสังฆทาน
แล้วเขียนชื่อเราใส่ในซอง ในซองนี้จะมีเหรียญอยู่ด้วย
มาบูชาเพื่อขอพรวันนี้เราจะมีทั้งใหญ่สองคน
นะครับ วิธีเขียนเทียนก็คือเขียนจาก
ไป
นี่ปลายลงมา
ครับ
เนาะให้คุณโยมท่องคาถาที่หน้าตู้ก่อนสิคุณโยมมันจะมีคาถาอยู่ที่หน้าจะมีคาถาอยู่ที่หน้า
เราก็จะเขียนชื่อไว้ที่เทียนนะครับ ซอง เราก็จะเดินไปพร้อมกับนี้
ที่เป็น
ระหว่างที่นั่งรอทำพิธีนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีแว่นนะครับ ก็ แว่นเนี่ยจะเป็นหลังจากที่ทำพิธีแล้วเนี่ย ก็จะ กระซิบบอกที่หนูชื่ออะไรนะ หนูสิกะนะครับกระซิบบอกหนูสิกะ ขอพรนะครับแล้วก็จะมีการบนถ้าสำเร็จเนี่ย เขาก็จะเอาแว่นตาโดยมากเขาจะเอาแว่นตามาบนนะครับถ้าสำเร็จแล้วก็จะเอาแว่นน่ะมาแก้บนหรือไม่งั้นก็เป็นนะสร้อยมุก เป็นสร้อยมุกนะครับ
ประนมมือนะครับตั้งจิตเป็นสมาธิเพ่งมองพระพักตร์พระองค์ไว้นะครับ โอมนะโมพุทธายะสิโรเมพุทธเทวันจะอหังเมตานังพระพิฆเนศวรพระพิฆเนศวารา โอมกังคณปตเยนามาหา โอมกังคณปตเยนามาหา ขอพรจงประสิทธิ์ ร้อยครับผม
เอาพวงมาลัยถวายพระพิฆเนศ
ส่วนเทียนนะครับโจ๊กนำไปจุดถวายด้านล่างเนาะ
อ๋อ
ครับเทียนนี้ชื่อว่าเทียนศิวลีหลวงครับผม
ศิวลีหลวง
ครับจะเสริมเกี่ยวกับโชคชะตาราศีหน้าที่การงาน
ครับ
เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะครับ
อืมครับผม
ผลไม้เดี๋ยวยกลงไปด้านล่างเขาจะใส่ถุงให้เรากลับไปทานเป็นผลไม้มงคลพรที่พี่โจ๊กขอเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ให้กระซิบหูหนูมุสิกะตัวใดตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ส่งน้ำศิวลึงแล้วค่อยลงไปทีเดียวนะครับผมครับพิธีด้านบนจะเป็น
ครับ ครับ อ๋อครับผมครับ ครับ
ทางนี้ครับ
รบกวนถาม
ครับ
อาจารย์หนุ่ย
ครับ
ใน ความเชื่อเรื่องพระพิฆเนศ
ครับ
กับคนไทยเนี่ย
ความเชื่อในพระพิฆเนศกับคนไทยเริ่มแรกเนี่ย
ครับ
มีความเชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งความสำเร็จ
ครับ
เพราะชื่อพิฆเนศหมายถึงอุปสรรคโดยตำนานเนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยเป็นผู้เฝ้าประตูของพระบิดาและมารดา
ครับ
นะครับจึงเป็นเหตุให้เกิดเสียงาหนึ่งข้างนะครับจึงได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งอุปสรรค
อืม ครับ
การที่เราจะทำงานใดๆให้ไม่มีอุปสรรคทางอินเดียเนี่ยเขาจะกลับกันครับเขาจะให้
อืม
บูชาสรรเสริญเทพพระองค์นี้เพื่อให้การงานที่เราทำเนี่ย ให้ไม่มีอุปสรรคให้มีแต่ความสำเร็จครับผมแล้วพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและอิทธิฤทธิ์ในทุกๆศาสตร์
ครับ ครับ ครับ
ทุกๆด้าน ทุกๆอาชีพจึงสามารถบูชาพระองค์ได้
อ๋อ ครับ อืม
ตั้งแต่ทำงานนักธุรกิจ
ครับ
นาฏศิลป์
ครับ
ดนตรีค้าขายระหว่างประเทศ
ครับ
ได้หมด
ครับอ๋อ
ครับผม
ถึงว่าเห็นดารามาเยอะเลยช่วงนี้
ครับผม
อาจารย์หนุ่ยนี่ตอนนี้นี่คิวทองมากเลยนะฮะ ขอบพระคุณครับอาจารย์หนุ่ย
ครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
อันนี้ยกกลับนะครับแล้วเดี๋ยวเทียนเราไปจุดข้างล่าง นะครับผม
ปิดหูด้านในกระซิบหูด้านนอกครับ แล้วก็ส่งน้ำศิวลึงครับ
ส่งน้ำศิวลึงนะครับ
นี่เลยครับ เป็นน้ำมนต์นะครับผ่านการเสกมาแล้วนะครับส่งด้านบนนี้นะครับบนศิวลึงนะครับ ส่งเสร็จแล้วเราใช้มือรองน้ำนะครับเพียงเล็กน้อยนะครับประพรมศีรษะตัวเองเป็นมงคลกับชีวิตนะครับ
ศิวลึงนี่เราบูชาเพื่ออะไรครับอาจารย์
เป็นตัวแทนขององค์พระศิวะโยนีแสดงถึงพระแม่อุมาครับผม
อ๋อ ครับอ๋อ
เขาเป็นพุทธเป็นบิดามารดาของพระพิฆเนศครับเราจึงนิยมนำมาตั้งในตัวของ
อ๋อ ครับ
องค์พระพิฆเนศด้วยในหอพระพิฆเนศนี้ด้วยครับก็จะได้รวมความศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับผมครับ เสร็จพิธีด้านบนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ อันนี้หมดขั้นตอนที่1นะครับในการขอพรของวัดป่าแดดนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ขั้นตอนที่2กันนะครับ
ชุดสุดท้ายคุณโยม ญาติโยมท่านไหนตอนนี้เขาสามารถพราหมณ์เทวีมาทำได้เลยคุณโยมอีกเหลืออีก2ชุดสุดท้ายคุณโยมแต่ตอนนี้
ไม่เป็นไรนะอ๋อเราคือตอนนี้คือเราพอเราไหว้เสร็จปุ๊บจุดเทียนเสร็จปุ๊บ
ให้มาจองไว้เลยคุณโยมเหลืออีก
ครับ
2-3 ชุดสุดท้ายชุดใหญ่คุณโยม
ต่อไปก็คือ
ไปลอด
เราจะมีเฉพาะ
ใต้วิหาร
ลอด
วันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้นจะมี
พระพิฆเนศ
แบบนี้แบบลอดท้องพระพิฆเนศ
พราหมณ์เทวินทธรรมเป็นเจ้าพิธี
โอเค
วันอาทิตย์ชุดเล็กแล้วก็มีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนาะแต่ชุดใหญ่ตอนนี้
อ๋อโอเคป่ะขั้นตอนต่อไป มาบอย อันนี้เราต้องลอดท้องพระองค์พระพิฆเนศ3 รอบ มาอาบอย
就是拜了象神后，对吗？我们就
แล้วอาบอยจะเข้าได้เนี่ย
ได้พี่ได้
อาบอยเข้าเหรอ
但是那个洞很小，你过得到吗？就是要这样啊，你看就是要这样走啊。สำหรับคนที่รักเมียต้องเข้าแบบนี้ครับ
อันนี้มันรุ่นปู่หลวงทั้งนั้น
3 รอบ ครบแล้ว ทำบุญค่าน้ำค่าไฟก่อน เสร็จเรียบร้อยอาเซิน
ครับ
ยังไงต่อ
เสร็จแล้วก็ต้องขึ้นไปหอไม้สักทองเข้าไปขึ้นไปโอบเขาไหม
อันนั้นถือว่าเป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่
น่าจะที่7ที่8
อ๋อโอเค
ขึ้นไปโอบ
ขั้นตอนต่อมาคือเราต้องโอบช้าง
โอ้ใจพี่
อ๋อใช่
อันนี้พี่ อกช้างนี่จับพอดีกันตั้งแต่อาจารย์
ชุดใหญ่ไม่ต้องมาแจ้งหรือว่า
ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือน
3ชุดสุดท้ายสามารถขึ้นไปทำพิธีได้โดยที่เรา
อยากได้บุญหนัก
มีรายการ
ให้มาโอบสะใหญ่
สามารถ ฟัง
วัดป่าแดด
ตอนนี้เราสามารถขึ้น
โอบจอดเหรอ
ไปแล้วก็จอง
คืออะไรพี่
ฮะ
就是
两只最大的。
拜了
ฉี่ฉี่เหรอ
许愿แปลว่าขอพร许愿คือภาษาจีนเนาะแต่เปลี่ยนไปภาษาไทยเราเรียกว่าขอพร
อ๋ออะไรนะอะไรอีกที
许愿
ฉีเยี่ยน
ครับผม
ฉีเยี่ยนแปลว่าขอพร
ครับ
ถ้าขอตังค์อ่ะ
อ่า
洗钱。
ไม่ใช่ไม่ใช่不是取钱ขอตังคือ借钱
เจี้ยเฉียน
啊拿钱来
เจี้ยเฉียนเจี้ยเฉียน
因为我们相信
แปลด้วยแปลด้วยคุยอะไรกันแปลด้วย
许愿，
许愿
เฉียน
就是我们来许愿，泰国人相信对不对？这些墓啊，都是有百多200年，就是单单那个墓已经是ศักดิ์ศรี是怎么样讲？
对，
非常灵了，
很多灵性，很有里面有天神的，
很灵，就是有很多神圣的东西，天神啊，都是在这些墓里面。
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใช่ไหมพี่ 是吗？是吗？
โอเคโอเคซื่อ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 
啊，是是是。
ตกลงแปลว่าอะไร
แปลว่าเดี๋ยวอธิบายให้ละกัน
ที่พูดเมื่อกี้
เสาเอกเสาโท
ก่อนเสาเอกเสาโท
อธิบายอธิษฐานก่อนนะ
อธิษฐานขอให้หมดหนี้หมดสิน ต้องขอบอกว่าขอให้หมดหนี้มีสิน ต่อ แล้วก็เสาโทด้วย โอ้แล้วไอ้หมู่คนบาปคนนั้นไปไหน แล้วก็ ระฆังเคาะระฆัง 1 2 3พระสังฆจายองค์นี้นะครับผมเป็นคนสร้างถวายมีคนเอาเงินเอาเหรียญมาขอพรท่านด้วย ขั้นตอนต่อไปท้ายที่สุดท้ายก็คือต้องไปปิดทองพญาเต่าเต่าเงินแสนล้าน ไปปิดทองเต่ากัน นะครับปิดทองเต่านะครับขั้นตอนสุดท้ายเต่านี่
最后就是
เต่าเลยนะ
เต่าสุกตาพญาเต่าของวัด
พญาเต่าซูกาต้าพญาเต่าซูกาต้านะครับ
ไฉกุยไฉกุย
ฮะ
ไฉกุย
ไฉกุ้ย
ญาติโยมท่านไหนที่เป็นเจ้าของธุรกิจห้างร้านเป็นเจ้าสัวเป็น CEO เป็นประธานบอร์ดต่างๆให้ปิดที่ปากเต่าคุณโยมเนาะถ้าเป็นครูอาจารย์เป็นนักเรียนนักศึกษาให้ปิดที่หัวเต่า ถ้าอยากมีโชคมีลาภมีอำนาจมีวาสนามีบารมีให้ปิดที่ท้องเต่า อยากให้ธุรกิจการงานการเงินตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวไกลให้ปิดที่เท้าเต่า อยากมีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพพลานามัยแข็งแรงก็ให้ปิดที่ตัวเต่า ทองหนึ่งชุดจะมี3แผ่นเราจะปิดตัวละ1แผ่น เหลือ1แผ่นเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์เพราะว่าเป็นแผ่นทองคำล้นเหลือจะได้มีเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บเหลือเยอะๆเราก็เอามาทำบุญต่อที่วัดป่าแดดนะคุณโยมเนาะ
พญาเต่าเลยนะพญาเต่าสุกต้า ก็ตอนนี้เสร็จพิธีขอพรไปเรียบร้อยแล้วนะครับตามขั้นตอนที่ทางวัดได้กำหนดไว้นะครับ ผมขอให้ปลดหนี้และมีศีลต้องขอบคุณอาเซินนะครับที่นำในการขอพรแต่ว่าอาเซินยังไม่ไปไหนเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวัตถุมงคลของพระอาจารย์พยุงศักดิ์นะครับสำนักวัดป่าแดดเนี่ยสายมูไม่พลาดต้องมีเขาเรียกว่าของมันต้องมีนะครับ เครื่องรางและวัตถุมงคลของสำนักนี้ผมบอกได้เลยว่าเด็ดนะขนาดผมเป็นคนเล่นพระเก่าเล่นพระเบญจภาคีนะครับนี่ ผมยังแขวนเลยนะครับอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ยันกรอบเพชรครับ
ยันกรอบเพชรนะครับซึ่งเป็นยันเอกลักษณ์ของสำนักนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุมงคลแล้วร่วมพูดคุยกันเรื่องวัตถุมงคลเนาะ ตามมา
ร้านสังฆทานของวัดนะครับ จะมีวัตถุมงคลที่พระอาจารย์เคยสร้างไว้ครับ
มาแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อตาหวานก่อน
มีพระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณข้อ
มาแล้วก็ไปไหว้พระประธานก่อนนะคุณโยมเนาะ
มีต่างๆครับผม
ถ้าสะดวกจะทำตรงนี้ก็ได้ นั่งตรงนี้เลยนั่งรอตรงนี้ก่อน
นี่คือแว่นตาบูชาหนูมิสกะนะครับ
เดี๋ยวจะมี ผู้ได้ส่งชุดคุณโยม
เหรียญพระพิฆเนศ
เหรียญพระพิฆเนศต้องมีของต้องมีนะครับสำนักวัดนี้นะครับพระพิฆเนศนะครับเนื้อทองคำเลย
นะ ต้องออกตัวกันว่าโดยปกติของวัดป่าแดดเรานั้นเราจะพยายามจะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับจานอักขระ
ครับ
หรือว่าเป็นงาน handmade
อ๋อเพราะฉะนั้น
ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นงานปั๊มพวกนี้ก็มีบ้างเพราะว่ายันกรอบเพชรนั้นจะมีคำอักขระหรือว่าภาษาเหนือหรือว่าภาษาขอมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะเดินอักขระอยู่56คำตั้งแต่อิติปิโสภควาไปถึงภควาติ
อันนี้ยันเกาะเพชรซึ่งผมก็ใช้อยู่นะฮะอันนี้ของผมจะเล็กพิเศษนะ
ไม่เล็กเลย
อันนี้ขอพระอาจารย์ทำให้พิเศษทำไมถึงมหาหวานครับ
ก็เพราะว่าในสมัยโบราณนั้นคนองค์ความรู้นี่คือใช้หลักของ1โลหะจะมีอยู่4อย่างที่บริสุทธิ์1ทองคำ2เงิน3ทองแดง4ดีบุกหรือตะกั่ว
ทอง
มีทั้งเนื้อเงินและเนื้อทอง
การสร้างอะไรเหมือนไหมฮะ
ก็คล้ายๆกันแต่ก็จะเคล็ดวิชาก็จะระบุว่าแบบนี้ต้องทำแบบไหนแบบนี้ต้องทำแบบไหน
ครับ
สุริยคราสเนี่ย มีความเชื่อว่าราหูเนี่ยเงาของโลก
ครับ
ไปบดบังแสงพระอาทิตย์มีความเชื่อในสมัยโบราณว่าราหูเนี่ยมีฤทธิ์มากถือว่าเป็นพญาอสุรินทราหู
นอแรดจริงๆจริงๆเป็นกระสู้นะครับเนาะ
กระสู้
กระสู้เป็นนอกระสู้
ผู้ค้าจริงๆ ทางวัดจัดสร้างแต่ไม่ได้ทำเอง
ครับ
เราต้องไปให้ช่างสลาที่มีชื่อเสียง
ครับ
ก็คงจะทุกคนคงจะรู้จักในสลาครูเนี่ย เราก็จ้างสถานเสร็จปุ๊บเขาจะท่องตามตำราของเขาจัดสร้างโดยไม้กระดุมล้อเกวียนเป็นไม้ประดู่แดงแกะเป็นแมงภูคำ